ปิดแอร์ครับ อ๋อดับเครื่องเลย ติดเครื่องครับ ติดเครื่อง สตาร์ทครับ สตาร์ท สตาร์ทครับ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ครับ อ่า ตัวคอนเดนเซอร์ ก็รถคันนี้นี่คอมเพรสเซอร์ดังนะครับ แล้วก็ หลังจากไล่ดูระบบแล้วก็ พัดลมคอนเดนเซอร์ ขนาดเล็กนะครับ ก็ น่าจะมีปัญหาในการระบายความร้อนได้ไม่ดีด้วยนะครับ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการตกลงกับทางเจ้าของรถอยู่ ผ่านล่ามคนไทยนะครับ ก็ ไม่รู้จะออก มาลักษณะไหนเนาะ เราก็จะพยายามตรวจเช็คให้ดีที่สุด นะครับ ก็ น่า ก็ ก็ อ่า เคสใหญ่ครับ หลังทำบุญใหญ่ครับ งานงานใหญ่ๆก็เข้ามาเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เดินทาง หลากหลาย เอาละครับ เอาละครับ จะรอบโลกแล้วครับคันนี้ อ่า ไทยแลนด์ นะครับ ไทยแลนด์ อ่า ก็ หยุดตรงที่ไทยแลนด์ก็แล้วกันนะครับ ค่อนข้างจะ งานใหญ่ มะหึมา นะ มะหึมา ต้องใช้คำว่า มะหึมาครับงานนี้ โอเค
อันนั้นรถไปพ่น
อืม
อ๋อ
นะ in Thailand สองพันสิบเจ็ด นะครับ ณ เวลานี้ Thailand สองพันสิบเจ็ด ครับ เช็คอินที่ร้านอนุรักษ์แอร์เชียงใหม่ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูคอมของ คลิปคันเมื่อกี้เนาะที่เปิดแอร์แล้วมีเสียงดังนะฮะว่าสภาพน้ำมันคอมภายในจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูคอมใกล้ๆครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Sundance นะฮะของ Sundance หนึ่งสามสี่ เอ Make in ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Make in ยู เอส เอ อ่าถ้าดูใกล้ๆตัวนี้จะเห็นละตัวนี้จะเป็น Make in ยู เอส เอ ก็ เป็นไซส์คอม ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำมันคอมภายในคอมที่ดังๆเนี่ย จะมีสภาพสีแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูกันพร้อมๆกันเลย เนี่ยอยากให้คุยเรื่องการ รักษา สภาพคอม อ่า ลงข้างหลังนะฮะ เทออกตรงกลางดันลงข้างหลังไม่เป็นไร เพราะว่าภายในตัวคอมไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ เหลือน้ำมันที่ค้างอยู่ฝาหลังนะเหลือน้ำมันที่ค้างอยู่ฝาหลัง ดูตรงรูนะรูตรงตรงกลางไม่มีน้ำมันออกมาแล้วนะครับ ไม่มีละมีแต่น้ำมันที่ค้างอยู่ฝาหลัง อ่ะมีมาหน่อยนึงละ ดำละ อ่ะพอละ ก็จะเห็นว่าน้ำมันดำนะฮะน้ำมันดำสกปรก นะก็ จะเห็นว่า ภายในคอมมีน้ำมัน ค่อนข้างน้อยนะฮะมีน้ำมันน้อย ก็ อาจจะมี การรั่วซึมในระบบได้นะครับซึ่ง เรายังไม่รู้ว่าน้ำมันคอมเนี่ยหายไป ไปออกที่ไหนหรือว่าการซ่อมครั้งก่อนเพราะรถคันนี้คือ ดูสภาพแล้วคือมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์มา สองสาม ที่นะครับ แล้วก็มีการซ่อม มาแล้ว อาจจะเติมน้ำมันน้อยนะฮะ หรือว่ายังมีจุดอื่นที่รั่วอีกนะครับแต่วันนี้ด้วยการทำงานที่จำกัด เพราะคันนี้เนี่ย จะต้องเสร็จภายในหนึ่งวัน เพราะรถจะต้องเดินทางต่อ นะครับ เราก็จะพยายามล้างระบบให้ดีที่สุดนะล้างล้างระบบให้เต็มที่ แล้วก็จะติดตั้งคอมตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ จะเปลี่ยนพัดลมนะฮะเพราะว่าพัดลมที่ติดตั้งคอนเดนเซอร์มา ถูกลดขนาดให้มีขนาดเล็กลง นะ เดี๋ยวลองค่อยไปดูกันเรื่องพัดลมกันต่อ ครับผม ดูตามขนาดของพัดลมนะฮะก็คือไซส์สิบนิ้ว ไซส์สิบนิ้ว ซึ่ง ของเดิมเนี่ย น่าจะเป็นไซส์สิบสองนิ้ว น่าจะเป็นไซส์สิบสองนิ้วนะฮะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนพัดลมนะฮะ เปลี่ยนพัดลมให้มีขนาด เท่ากับ โครงเดิมนะครับเปลี่ยนพัดลมที่มีขนาดโครงเดิมแล้วก็ ทำการล้างระบบนะทำการล้างระบบให้เรียบร้อยก่อนถึงจะติดตั้งคอมตัวใหม่ นะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่างานคันนี้นี่ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็รถคันนี้ก็ ค่อนข้างใหญ่ N สองสองสี่ MEU นะครับ ตัวนี้ MEU ก็ น่าจะเดินทาง จะทั่วโลกแล้วนะครับ วันนี้ ดูจากแผนที่ข้างรถก็ค่อนข้างจะ เยอะนะ น่าจะไปมาหลายที่แล้ว นะฮะ อ๋อ ไชน่า มองโกเลียนะครับนี่มองโกเลียก็ไปมาแล้วอ่า นะ แต่ตอนนี้ อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรา จะทำแอร์ออกมาให้ดีที่สุด นะครับ ตาม เงื่อนไข ที่ได้รับก็คือหนึ่งวัน นะฮะกับอาการคอมเพรสเซอร์ดัง นะฮะแล้วก็ล้างระบบ แล้วก็เปลี่ยน พัดลมที่ ระบายความร้อนไม่ดีอาจจะทำให้น้ำมันคอมเนี่ยร้อนมากนะแล้วก็เสื่อมไว ก็ เดี๋ยวค่อยติดตามกันดูอีกทีนึงครับ คันนี้เป็นรถเบนซ์ขนาดใหญ่นะครับก็มั่นใจในน้ำยาแอร์เคลียร์ นะฮะให้รับผิดชอบในการ สร้างความเย็น นะหลังจากเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับเดี๋ยวไปดูค่าแรงดันกันก่อน ก็ low อยู่ที่ยี่สิบนะครับ High Pressure ของระบบคันนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยนะครับสองร้อย สองร้อยตัวนี้อ่า คันนี้มีรายการที่เปลี่ยนนะครับก็คือคอมเพรสเซอร์แล้วก็ dryer แล้วก็เปลี่ยนพัดลมไฟฟ้านะครับ ก็ คอมใช้ของคูเกียเดนโซนะครับแล้วก็ตัวของพัดลมไฟฟ้า ใช้ของฟอร์มูล่าแล้วก็ dryer เป็นของฟอร์มูล่าให้รับหน้าที่ในการกรองความชื้นนะครับแล้วก็ ระบายความร้อน จากแผงคอนเดนเซอร์นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู ใต้ท้องรถกัน นะครับ ก็ อ่า เข้าระบบต่อเมื่อกี้ลืมน้ำมันคอมนะอันนี้คือน้ำมันคอมที่ถ่ายออกจากในคอมเพรสเซอร์มานะฮะ ก็ค่อนข้างจะมีสีดำ สีดำนะฮะแล้วก็ อันนี้คือตัวน้ำยา ล้างระบบ นะครับก็ล้างในระบบให้จน สะอาดที่สุดเนาะแล้วก็พัดลมไฟฟ้าตัวนี้ใช้เป็นสิบนิ้วมาแต่เราเปลี่ยนเป็นสิบสองนิ้ว แบบดูดประสิทธิภาพสูงนะครับ ตัวนี้เลือกใช้ของ ตัวฟอร์มูล่าให้นะครับฟอร์มูล่าให้ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ตัวกรองไดเออร์นะฮะตัวกรองไดเออร์ก็เป็นแบบ O-ring นะฮะตั้งแต่ติดรถมาละ ก็ แปลงมาใช้ของ ฟอร์มูล่าให้นะฮะแล้วก็ทำเกลียวสำหรับใส่สวิตช์ pressure ให้ใหม่ ตัวลูกรอกก็เปลี่ยนใหม่นะฮะเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวไปดูความเย็นนะครับว่า รถขนาดใหญ่ขนาดนี้นี่ คอมกำลังอัดดีๆจากฟูเกียเดนโซได้รับการระบายความร้อนแล้วก็กรองความชื้น ในระบบเป็นอย่างดี ในห้องโดยสารจะเย็นกี่องศานะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าความเย็นในรถตอนนี้นะครับได้อยู่ สิบจุดศูนย์ องศา นะตัวนี้ก็เดินเบา อุณหภูมิภายในห้องตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ องศา อ่าก็ถือว่านั่งในนี้ ไม่อึดอัดนะครับไม่อึดอัด ก็ค่อนข้างเย็นเย็นสบายนะฮะอุณหภูมิแอร์บ้านก็ประมาณ ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า องศา วันนี้ในห้องโดยสารตรงนี้นี่ ความเย็นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ก็ถือว่า ระบบทำงานออกมาได้ดีนะครับทำงานออกมาได้ดีมาก ได้ดีมากเลย นะฮะก็ สิบจุดสาม นะฮะ สิบจุดสาม ก็ มีการปล่อยลมออกมานะครับสร้างความเย็นได้ดีมาก ครับ ในส่วนของตอนหน้าก็จะมีท่อลมนะฮะท่อลมอยู่ที่ข้างล่างนะฮะก็เป่าความเย็นไปให้สำหรับ คนขับตอนหน้านะครับก็ถือว่าความเย็นกระจายได้ทั่วทั่วรถนะครับ ครับ เป็นรถขนาดใหญ่ แต่ การระบายความร้อนนะครับ สามารถส่งความเย็นไปให้ตัวตู้แอร์ออกมาได้ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็เย็นครับเย็น เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสองหนึ่งสามห้าหนึ่งนะครับ อ่า ตัวความร้อนเครื่องยนต์ ก็ โอเคนะครับ ปกติอยู่นะครับ ปกติดีทุกอย่าง จากการเดินทางปี สองพันสิบสี่ เนาะ ตอนนี้นี่เดินทางผ่านมาหลายประเทศมากนะครับ โอ้ข้างรถนี่จะเต็มไปด้วยธงชาติ นะธงชาติเยอะแยะเลย นะ เยอะแยะเลย อ่า นะครับ อ่า นะครับ ไทยแลนด์ นะฮะ ปี สองพันสิบห้า อ๋อ นี่ก็ สองพันสิบหก นะครับ ก็อยู่ที่ไทยแลนด์ อ่า ปึ๊บ มาที่ไทยแลนด์ ปี สองพันสิบเจ็ด อ่า ปีนี้ ถือว่าเป็น โอกาสดีครับ ที่ทางร้านอนุรักษ์แอร์ได้มีส่วนในการดูแลให้ เพราะมาประเทศไทยก็หลายปีเหมือนกันนะฮะ อ่า นะฮะ ก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดินทางต่อไปเรื่อยๆ อ่า โอเคนะครับ อ่า ครับผม สุดท้ายก็คงจะกลับมาที่ที่เดิมนะครับ โอเค ก็ โอเคครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์การทำงานนะครับ ก็บอกเล่าเรื่องราวการทำงาน ให้พี่ๆน้องๆ แล้วก็ ร่วมภูมิใจกับสินค้าคนไทย ช่างฝีมือคนไทยนะครับ ที่ได้ฝากฝีมือเล็กๆน้อยๆนะครับ กับการ ซ่อมแซมระบบแอร์ ในรถคันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ยูรอน ก็ เรียบร้อยครับ รถ หลังจากผ่านการซ่อม ตรวจเช็ค เทส การทำงานจนเป็นที่พอใจนะครับ แล้วก็ อ่า อ่า ครับ ถือว่าเป็นเคสใหญ่งานใหญ่นะครับ ฝากฝีไม้ลายมือไว้ครับ อ่า